สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้ก็เป็นรีวิวที่ 2สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เรามาทดสอบปืน E&C กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ชื่อ E&C 815 นะครับ งานจากค่าย E&C ตัวนี้ก็เป็น Gearbox Ocean Gen 2 เช่นเดียวกันนะครับ Gen 2 Gearbox Ocean Gen 2 กับ Gen 3นี่แทบไม่ต่างกันนะครับ ต่างกันแค่หัว Air Nozzle กับหัวกระบอกลมที่เป็นทองเหลืองนะครับ ที่เหลืออย่างอื่นเหมือนกันหมด หัวท้ายเบลิ่งลูกสูบฟันเหล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ gearbox 18 gearbox 8 มิลนะครับ เฟือง 18 ต่อ 1 นะครับ เฟือง 18 ต่อ 1 ก็มอเตอร์เป็นมอเตอร์ torque จากโรงงานนะครับขับเต็มที่ก็สปริงเบอร์ไม่เกิน 130 แต่ปืนจะติดสปริงเบอร์ 110 จากโรงงานมา เปิดกล่องมาจะเจอกับ buffer นะครับ แล้วก็ตัวคู่มือการใช้งาน ตัวปืนจากโรงงาน จะมีจากโรงงานนะ1 magazine แล้วก็1ปืนนะครับ มีแค่นี้นะฮะ มีแค่นี้ ตัวนี้เป็นรหัสรุ่นขึ้นต้นด้วย8 body เป็น body เหลี่ยมนะครับ body ที่สวยงาม สวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีเว้า มีสัน มีมุมที่เพิ่มเติมจากโรงงานมานะครับ แกะกล่องเอามาให้ดูก่อน เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ magazine หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้จากโรงงานนะ E&C 815 body เหลี่ยมนะครับ เสียบแม็กปึ๊บให้ชมสวยๆ เดี๋ยวให้กล้องจับภาพก่อนเนาะชุดรางหน้าจะเป็นชุดรางหน้าลาย URX นะครับทรงชุดรางหน้าเนี่ยจะเป็นทรงไกสลี่นะครับ แต่ว่าตัวลายของชุดรางจะเป็นลายผสมนะครับ ระหว่างลาย URX นะครับ กับลายทรงไกสลี่ที่เป็นตัวคล้ายๆกับทรง M-Lock นะฮะตัวนี้นะทรง M-Lock ก็ถือว่าเป็นชุดหน้าที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ศูนย์หลังศูนย์หน้าเป็นแบบพับได้แล้วนะครับ ทรง tactical แล้วนะ ตัว body สกรีนสวยนะครับ ทรง body เนี่ยสกรีนเป็นโลโก้ของ Marine เลยนะครับ โหมดปรับมี safe semi แล้วก็ full auto นะครับ body เหลี่ยม grip มือทรง Tango Down นะครับ พันท้ายทรงพันท้ายตัวนี้คล้ายๆจะทรงออกทรงพันท้ายกันดั้มนะครับ ทรงสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฝั่งนี้หมุนมา ฝั่งนี้ก็จะได้ความรู้สึก body ตัวนี้นะครับ เป็น body ที่มีเว้ามีมุมมีเหลี่ยมคมที่สวยขึ้นนะครับ ก็ถ้า BB gun เขาจะเรียก body เหลี่ยมนะทรง body เหลี่ยม ชุดรางหน้าพูดไปแล้วเนาะ ตัว grip มือนะ Tango Down มีหูช้างนะครับ มาให้ด้านหลังนี้ซ้ายกับขวานะครับ สามารถห้อยสายสะพายได้ พันท้ายตรงแกนมันจะมีเลขบอกตำแหน่งของระยะในการปรับนะครับ เช่นนี่ฮะ1นะครับ1 2 3 4นะครับปรับได้5ระดับนะครับ ปรับได้5ระดับ body เหลี่ยมหลุดมาสวยๆนะครับ ตัวนี้ E&C 815 นะครับ น้ำหนักตัวปืนนะครับ 2,710 นะหรือ2กิโลกับอีก7ขีดโดยประมาณนะครับ2กิโลกับอีก7ขีด ความยาวตัวปืน นะครับตัวปืนจะยาวอยู่ที่70เซนติเมตรนะครับ หรือ28นิ้ว ปรับพันท้ายไประดับสุดนะสุดเลยนะ ระดับสุดท้ายนะครับ จะยาวอยู่ที่79เซนติเมตรนะครับหรือ31นิ้ว พันท้ายยืดหดปรับได้5ระดับนะครับ ความสูงโดยรวมนะครับโดยประมาณก็11นิ้วนะครับหรือประมาณ27เซนติเมตร น้ำหนัก2โลกับอีก7ขีดเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตั้งนี้นะ มาครับ เอาตั้งตรงนี้ เดี๋ยวจะใส่แบตให้ชมนะครับว่าใส่แบตแบบไหน แต่ก่อนอื่นนะฮะเราขอพูดเรื่องอุปกรณ์พร้อมเล่นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีพูดเรื่องเรือน hop ด้วย อย่างที่รู้กันนะครับเมื่อกี้ผมทำรีวิว ENC 604 ไปตัวนี้ต่อเนื่องนะครับเราใช้ตัวชาร์จที่เป็นชุดพร้อมเล่นที่ทางร้านจัดให้นะครับจากอย่างที่รู้จากโรงงานมี1ปืน1 magazine ตัวนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ตัวชาร์จเนี่ย ต้องซื้อเพิ่มนะเพราะโรงงานไม่ได้แถมแล้วก็มีลูกกระสุน1ถุงนะครับ 4,000 นัด250 บาทตัวชาร์จตัวละ400นะครับแบตเตอรี่ก้อน650 บาท เบ็ดเสร็จตัวนี้ เราซื้อพร้อมปืนเราคิดแค่1,000 เดียวนะครับตัวชาร์จกับแบตเตอรี่แท้ Firefox ตัวนี้นะครับ 15C 1,100 นะฮะ ตัวชาร์จแบตเตอรี่ 1,000 บาทลูกกระสุน250 บาทค่าขนส่งอยู่ประมาณ330 บาท เราคิดแค่250ก็คือตัวปืนในราคา 6,800 บาทนะครับตัวปืนนะตัวปืน body เหลี่ยมเนี่ยราคา 6,800 บาทไม่แพงนะ 6,800 บาท บวกอีก 1,000 ก็คือชุดนี้เป็น 7,800 บาทบวกอีก500นะครับก็คือลูกกระสุนปืน1ถุงกับค่าขนส่งอีก250 บาท นะครับก็จะเป็นอยู่ 8,300 บาท นะครับก็จะแพงกว่า ENC 604 เมื่อกี้ที่ผมรีวิวไป300นะครับแต่ได้ body เหลี่ยมขึ้นมาแล้วแต่คนชอบทรงนะครับเรา มีชุดแต่งภายนอกภายในที่ร้านเนี่ยมีพร้อมหมดเลยนะครับเพื่อนๆอยากใส่กิ๊บมือหน้านะครับอยากใส่ไฟฉายเลเซอร์แปะรางเข้าไปนะครับอยากใส่ scope ใส่ dot เรามีชุดแต่งมีในตู้ตรงนู้นเต็มเลยนะครับส่วนข้างฝาก็จะมี ชุด ข้างฝาทางนู้นนะครับช่างอยู่ทางนู้นก็จะมีท่อรีดยาง hop นะครับแต่งแรงแต่งแม่นสั่งแต่งได้นะครับทางร้านก็ ยินดีที่จะเสนอราคาชุดแต่งไปถ้าเกิดใครชอบซื้อปืนและอยากแต่งด้วยก็มาคุยกันในแชทวิธีการสั่งซื้อนะเพื่อนๆนะสามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็แตะหรือนะครับแคปหน้าจอแล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นทุกคลิปวิดีโอของที่ร้านนะครับ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นสามารถแตะแล้ว นะครับทักข้อความทาง Facebook หรือทาง Line เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ บางคนทำไม่เป็นนะพิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยนะครับว่าช่างยนต์ BBM4 นะครับตามตัวหนังสือสีเหลืองตรงนั้น จะเจอกับเพจของที่ร้านที่มีโลโก้สีเหลืองข้างบนนะครับ สามารถกดถูกใจแล้วก็ add ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับแคปหน้าจอแล้วบอกว่าเอาชุดนี้หนึ่งชุดแต่งแรงด้วยเสนอราคามาหน่อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับอ่ะกลับมาที่ตัวนี้เรารู้แล้วว่าปืน 6,800 ไปกับตัวชาร์จ 1,000 เป็น 7,800 บวกกับตัวลูกกระสุนแล้วก็ค่าขนส่งอีก 500 ก็เป็นทั้งหมดจบที่ 8,300 บาทนะครับ ชุดนี้สำหรับ ENC 815 บอกก่อนนะของมีไม่เยอะนะครับ เข้ามาไม่เยอะนะ ENC นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าในเวอร์ชั่น ปีใหม่ๆเนี้ย อัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินนะครับของไทยอ่อนราคาบางอย่างสินค้า ENC หลาย ๆ รุ่น ขยับราคาขึ้นตัว 3 ถึง 400 ถึง 500 บาท บางตัวขึ้นเป็นพันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแล้วของก็เข้ามายากด้วย แล้วก็มีน้อยในเมืองไทยนะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดสินค้าไม่พอจำหน่ายนะครับ แต่วันนี้ตัวนี้เข้ามาใหม่ เราก็เลยมาทำรีวิวอัปเดตนะครับ อย่างคลิปวิดีโอที่มาอัปเดตพร้อมกันในคลิปวิดีโอที่แล้วที่มี HK ด้วยอะไรด้วย พวกนี้เข้ามานะครับ นั่นต้องบอกก่อนว่าราคาขยับขึ้นแล้วทุกตัว นะครับ อย่างพวก HK เนี่ยผมมีรีวิวแล้วนะฮะแต่อย่างตัวนี้ยังไม่เคยเก็บผลงานรีวิวไว้ก็เลยเอามาทำรีวิวกันอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับมาเรามาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวชาร์จ กับแบตกับอันนี้พูดไปแล้ววิธีการใส่แบตเตอรี่มันจะใส่จากด้านท้าย อ๋อเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้นิดนึงเพื่อนๆ เราขึ้นคันล้างตัวนี้นะ ขึ้นคันล้างไว้ ผมกดแผ่นตัวนี้นะ ดีดกลับเห็นไหม ขึ้นคันล้างเสร็จปุ๊บแผ่นคัดปลอกมันจะอย่างนี้ ขึ้นคันล้างปุ๊บ นี่มันจะค้างแบบนี้นะ ครับค้างแบบนี้แผ่นคัดปลอกตัวนี้ผมลืมบอกไป อันนี้คือวิธีการปรับ hop up ถ้าเรายิงแล้วลูกมันมุดไปนะครับ ให้เราดันไปด้านหน้านะครับ มุดไปดันด้านหน้าลูกก็จะเหินขึ้น ถ้ายิงแล้ว มันเหินเกินไปแล้วก็คลายนะครับสำหรับ ENC เวอร์ชันนี้เป็นเรือน hop แบบอลูมิเนียมมานะครับอลูมิเนียมมาค่อนข้างทนนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยเรือน hop เวอร์ชันนี้เป็นอลูมิเนียมมาค่อนข้างทนทานนะครับ ไม่ค่อยเจอว่าแตก แต่เป็นเรือน hop โพวินสีฟ้าเดิมๆจากโรงงานเคยเจอเหมือนกันแกะกล่องมาก็แตกก็มีนะครับ อันนั้นเป็นพลาสติกเนาะตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวนะ ขึ้นคันล้างค้างไว้ตัวนี้แผ่นคลัตช์ปลอกมันเปิดอยู่ ถ้าเกิดเราต้องการเอากลับกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะ เห็นไหม ขึ้นคันล้างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนะขึ้นให้สุดนะครับ มันจะค้างแบบนี้ ถ้ากดแผ่นดิดแผ่นคลัตช์ปลอกดีดกลับ แล้วก็กดตัวนี้ปิดฝา นะ บางกรณีนะครับ เรา ปิดฝาไว้แบบนี้แล้วเรายิง แผ่นคลัตช์ปลอกตัวนี้อาจจะดีดออกมาเองเพราะมันมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นที่ gearbox อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ เคยเจอเหมือนกันว่าทักมาถามว่าพี่ยิงอยู่แล้วแผ่นมันดีดออกเอง นะครับก็ถ้าดีดออกมาก็จับกดเข้าไปได้นะครับ ตัวนี้นะไม่มีอะไร มาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ พันท้าย สไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้ใช่ไหมฮะบีบ สไลด์ตามระดับ ทีนี้ถ้าจะเอาท้ายออก กดลงนะครับ เหมือนกันกับ E&C ทั่วไปดึงลงนะครับ แล้วก็ดันออกแบบนี้ พันท้ายด้านหลัง นะครับ ก็จะ ผ่าแบบกรีดร่องสายไฟมาให้นะครับเผื่อ นี่ครับล้วงสายไฟอะไรอย่างนี้จะได้ง่ายขึ้นถ้าเป็น body เหลี่ยมนะฮะแบตเตอรี่ เสียบเข้าไป ตรงนี้ นะครับอ้อเดี๋ยวนะ ลืมบอกแบตเตอรี่ข้อควรระวังนะครับ เวลาเล่นนะแบตเตอรี่ตัวนี้ห้ามให้ไฟหมดนะครับอ่อนได้แต่ต้องรีบชาร์จถ้าไฟอ่อนสมมุติว่าเราไปเล่นที่สนามวันนี้แล้วแบตมันอ่อนกลับมาบ้านแล้วต้องรีบชาร์จนะครับไม่ควร ปล่อยให้มันอ่อน แล้วมันนึกได้อีกสัก2อาทิตย์ว่าเฮ้ยลืมชาร์จแบตเตอรี่กลับมาชาร์จบางทีอาจจะชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับแบตอาจจะเซลล์เสีย ข้อควรระวังคือไฟอ่อนได้แต่ห้ามให้หมดนะครับวิธีการชาร์จอ่ะลืมบอกไปเกือบละเสียบตรงนี้นะครับ เสียบเข้าตรงนี้ สำหรับอีกรูนึงนี้สำหรับชาร์จรีโมทหรือว่าเครื่องบินบังคับเรือบังคับพวกนี้นะครับก็จะเสียบที่ 7.2 โวลต์7.4 โวลต์สำหรับช่องนี้เป็น 11.1 โวลต์นะครับ เราจะจัดเป็น B3 ตัวนี้ให้นะครับเป็น balance เซลล์ เวลาชาร์จนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บไฟมันจะขึ้นแบบนี้นะครับสีแดงนี่คือกำลังชาร์จอยู่นะครับถ้าเกิดไฟเต็มมันจะเป็นสีเขียวค้างไว้นะครับข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับการชาร์จแบตไม่ควรข้ามคืนนะครับเวลาชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับหรือประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วถ้าเป็นไฟสีเขียวขึ้นเรียง3เม็ด ค่อยเอาออกไปเล่นนะครับเครื่องชาร์จตัวนี้เวลาชาร์จสีเซลล์ที่1เซลล์ที่2เซลล์ที่3มันจะมีบอกตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่เซลล์ที่2เซลล์ที่3ขึ้นสีเขียวแต่เซลล์ที่1ยังแดงอยู่แบบนี้นะ ควรจะให้มันเรียง3เม็ดค่อยดึงออกไปเล่นนะครับนี่คือวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ โอเคนะครับมา เรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับ เอาพันท้ายออกใส่แบตเตอรี่เข้าไป ต่อขั้วแบตแบบนี้นะครับปึ๊บเข้ามา แล้วก็พับมานิดนึงนะครับพับหนึ่งประมาณนี้ พับนะพับได้นะเพราะสายไฟเป็นซิลิโคนนะครับพับได้จัดระเบียบสังคมได้ ใส่เข้าไปในแกนพันท้ายนะครับ ประมาณนี้ แล้วดึงลงนะดึงลงเหมือนเดิมดึงลงแล้วก็ดันเข้าไป มันจะเข้าได้แค่นี้นะครับตำแหน่งที่2นะครับ มันจะเข้าไม่สุดเพราะว่าด้านท้ายมันมี แจ็คกับสายไฟอยู่ดังนั้นต้องเว้นระยะให้มันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ มาฟังเสียงกันครับ สปริงเบอร์110นี่แน่นจริงๆ โอเค save ก่อน ต่อไปวิธีการเติมลูกนะครับ กดแล้วสไลด์มาด้านหน้านะครับ เปิด ถุงลูกกระสุน เปิดฝานะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะเพื่อนๆนะเทลงตรงนี้ทำมือแบบนี้ก็ได้นะครับ1แมกกาซีนเนี่ยจะบรรจุได้300นัดนะครับ300นัด แล้วก็ปั่น ปั่นปุ๊บลูกกระสุนจะเข้าที่หลอดตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เขย่าเขย่าเขย่า นี่เอาลงไปในรูให้หมดปิดฝา นะครับ แล้วก็ปั่นแม็กให้ตึงนะครับวิธีการก็ ปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับยิงไปปั่นไปยิงไปปั่นไปหรือจะปั่นให้ตึงเลยนะครับปั่นให้สุดเลยก็ได้นะครับ เวลาเราเสียบแม็กเข้ามาเสร็จปุ๊บเรายิงอยู่ ยิงไม่ออกแล้วก็ลดปืนลงแล้วก็ปั่นแม็กก่อนอย่างนี้ได้นะครับปั่นแค่ไหนปั่นแค่ไหนจนถึงว่าพอนะครับมันจะมีเสียงเกิดขึ้นนะครับแบบนี้ อย่างเงี้ยไม่มันสุดลานละนะครับ เอาง่ายๆว่าไปทุกครั้งที่เล่นก็ต้องปั่นไปยิงไปแล้วก็ปั่นให้ตึงนะครับอ่ะมาดูความแรงกันครับผม ESC 815 408ดู full auto 400 บวกนะครับ rate 15 บอล407นะครับ มาละ409 410 rate 15 16 บอลถ้าแบตเต็มๆน่าจะได้16 17 บอล อันนี้แบตไม่เต็มนะครับผมเอาแบตใหม่มาใช้เลย เสียงก็แน่นดีนะครับ gearbox ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน QD แล้วนะครับสามารถเปิดยกเกียร์ออกมาแล้วบิดเอาสปริงออกที่ตูดได้นะครับแต่ต้องเอาเกียร์ออกจาก gearbox ออกจาก body ก่อนนะครับลืมพูดเรื่องปลอกลดแสงลืมบอกไปเลยปลอกลดแสงตัวนี้สวยนะครับ สวย อ่ะโอเคชุดหน้าเมื่อกี้ลืมวัด ปลอกลดแสงสวยชุดหน้าน่าจะอยู่ที่9นิ้วนะ9.5 นิ้วตัวนี้นะเป็นชุดหน้า 9.5 นิ้วนะครับชุดหน้า 9.5 นิ้ว เดี๋ยวเราไปยิงทดสอบความเร็วกระสุนกันครับไป ช่างบอสเอาไฟฉายผมไว้ไหนครับ
อยู่บนโต๊ะ
ขอยืมหน่อย
อยู่ตรง
ขอยืมหน่อยจ้า มาส่องไฟฉายให้ด้วย ปั่นแม็กก่อน มาครับ ระยะ 40 เมตรทดสอบกลุ่มกระสุนนะครับผม อันนี้เราสังเกตเห็นว่าเรายิงแล้วมันพุ่งหัวลงนะครับหรือว่ามุดลง ดันไปด้านหน้านะครับ ดันไปด้านหน้านะครับ ให้มันเหินขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะอีกนิดนึง ประมาณนี้ ค่อยๆปรับและยิงดูนะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ออโต้นะครับ ลานหมดนะปั่นต่อนะครับปั่นต่อ เอาให้หมดแม็กเลยนะฮะ กลุ่มกระสุนก็ถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะไม่วิ่งเป็นเส้น แบบปืนแต่งก็ ถือว่าใช้ได้ระยะ 30-40 เมตรนี่ไปเป็นกลุ่มได้อยู่นะครับประมาณบานประมาณฝ่ามือหนึ่งปลายๆนะครับ หมดละลูกกระสุนหมดแล้วจริงๆ ไม่ขึ้นแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรายิงเสร็จเราปลดแม็กจะมีลูกกระสุนหลุดลงมานะครับ แบบนี้เห็นไหมมันจะมีกระสุนร่วงลงมาแบบนี้นะครับปืนใหม่หรือปืนแต่งปืนทุกอย่างเป็นเหมือนกันหมดนะครับก็คือเวลาเราเลิกเล่นเราปลดแม็ก มันจะมีลูกกระสุนที่ค้างอยู่ตรงหลอดกระสุนหลุดลงมานะเพราะมันขึ้นไปถึงเดือนฮอปนะครับก็เป็นเรื่องปกติของปืนใหม่แล้วก็ปืนไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับยกเว้นปืนที่ใส่เรือนฮอปแต่งที่เป็นเรือนฮอปแม็กอันนั้นมันจะมีตัว กั้นลูกไว้ไม่ให้ลูกตกอันนั้นก็ รู้สึกจะตัว 2006 2007 นะอันนั้นเป็นชุดแต่งก็คือตัวเรือนฮอปตัวนี้นะครับอันนั้นถ้าเกิดอยากได้แบบว่าลูกกระสุนไม่ร่วงก็ต้องไปซื้ออันนั้นใส่เอาอันนั้นเพิ่มเติมเองนะครับเป็นชุดแต่ง ฝากไว้ในอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับ E&C 815 Body เหลี่ยมสวยๆตัวนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมราคาแจ้งไว้ประมาณกลางๆคลิปแล้วลองกลับไปย้อนดูนะครับคนที่เข้ามาดูรีวิวนี้ใหม่ นะครับวันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับสวัสดีครับ